ษฎีกบต้ม มันจะมีกบอยู่สองหม้อนะคะ ที่เขาตั้งเตาเอาไว้อะ ทั้งหมดอะสองเตา อีกหม้อหนึ่งเนี่ยเอากบเข้าไป แล้วค่อยๆเร่งไฟขึ้น ทีละนิดทีละนิดหม้อนี้มันจะค่อยๆร้อนทีละนิดทีละนิดทีละนิดกบก็ชิวๆสบายๆแต่กับอีกหม้อหนึ่งด้านข้าง เร่งไฟให้มันเดือดโยนกบลงไป กบ เด้ง และดีดออกทันทีที่อยู่ด้านซ้ายกบมันก็นอนชิวๆอุณหภูมิน้ำมันก็ค่อยร้อนขึ้นร้อนขึ้นพอร้อนขึ้นไปเรื่อยๆ คุณคิดว่ากบหม้อด้านซ้ายหรือด้านขวา ตาย มันคือการที่คุณอยู่ใน comfort zone มากเกินไปแหละมันเหมือนตอนนี้งานของคุณคุณไม่รู้เลยว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงแค่ไหนมันก็เหมือนกับกบที่อยู่ในหม้อด้านเนี้ยด้านซ้ายอ่ะ คุณไม่รู้หรอกอุณหภูมิน้ำมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆพอคุณปรับตัวไม่ทันคุณ ก็ออกมาจากหม้อนี้ไม่ทันมันก็เหมือนกับความเปลี่ยนแปลงในตอนนี้ค่ะถ้าวันนี้คุณยังไม่ค่อยๆเปลี่ยนแปลงตัวเองออกจาก comfort zone คุณอาจจะเป็นกบในหม้อด้านนี้ก็ได้แต่กับอีกหม้อหนึ่ง อุณหภูมิน้ำอ่ะมันร้อนและมันเดือดมากๆกบรู้ตัวทันมันก็กระโดดหนีได้ทัน